พระองค์ตรัสว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม อริยะคือประเสริฐอัฏฐังคือแปดคิกมรรคแปลว่าหนทาง หนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมโดยตรง มรรคมีองค์แปดนั้นมีอะไร สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองข้อแรกสงเคราะห์ในเรื่องปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสงเคราะห์ในเรื่องของศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสงเคราะห์ในเรื่องของสมาธิ สองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ ในเสขสูตรจะเรียงศีลสมาธิปัญญา ในพระสูตรที่ตรัสมรรคมีองค์แปดจะเรียงปัญญาศีลสมาธิ นี้คือวิธีดับกรรมตรงๆ มรรคมีองค์แปดถูกย่อเหลือสองคือ สมถะและวิปัสสนา สามารถย่อได้เหลือหนึ่งเดียวคืออานาปานสติ กระทำอานาปานสติแล้วอะไร พร้อมมูลขึ้นมาบ้าง สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด โพธิปักขิยธรรม37ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันเลย นะ ดังนั้นง่ายๆในการที่จะดับกรรม คือการเจริญมรรคแปด หรือเพียงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกของเรา กรรมกำลังจะหมดไปแล้วกรรมกำลังจะสิ้นไปแล้ว และนี่คือวิธีของพระศาสดาของเรา ซึ่งให้ผลจริงไม่มีการไม่ให้ผล และเราทุกคนทำได้ นะเราทุกคนทำได้ และให้ผลจริง